โลโลหนึ่งสองสามโลหนึ่งสองสามกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ้านโนนสวัสดีหมู่หนึ่งของเฮาเด้อครับมื้อนี้ผมผู้ใหญ่บ้านมีเรื่องสิมาประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องบ้านของเฮาได้รับทราบอยู่สองเรื่องนำกันเด้ออันเรื่องแรกเนาะครับลูกหลานบ้านเฮานี่ล่ะไปยืนอยู่ข้างถนนนี่ขอสามช่าขอแต่รถสามช่านี่ล่ะซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าสิเป็นอันตรายเนาะครับซึ่งเป็นเรื่องที่บ่ปลอดภัยกีดขวางการจราจรนำก็เลยอยากฝากพ่อแม่พี่น้องเนี่ยนะครับบอกลูกบอกหลานของเฮาจะไปขออย่าไปเฮ็ดอีกเด้อนะครับอันตรายทั้งผิดกฎหมายพร้อม
อีกซี่อีกซี่ตื่นอีกซี่ตื่นมึงสิไปโรงเรียนป่ะเนี่ย
ไปไปบ่รู้เลย
มึงได้ยินบ่มื้อเช้านี่ผู้ใหญ่บ้านประกาศ เรื่องขอสามชาติจากรถบรรทุก มึงอย่าไปหาเทศนะเดี๋ยวสิไปเลี้ยงงัวอย่าลืมอาบน้ำกินข้าวไปโรงเรียนมึงเว้ายากสิส่งมึงลงไปกรุงเทพหาแม่มึงเด้
เป็นเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ประเทศไทยเราประเทศชาติไทยของนี้ด้วยใจชโย สวัสดีครับ ผมบิ๊กซี่ครับมื้อนี้เปิดเทอมมื้อแรก ผมเรียนอยู่ชั้น ป สี่ ครับ หมู่ผมบอกว่าผมเป็นหัวโจก มาเบิ่งกันครับ ว่าสิเป็นคือหมู่เว้าบ่ โอที โอทีหนึ่ง โอทีที่หนึ่งลงไป เอ้าก็ยังอยู่จุ่มกัน ชุมชุมเชมาเท สู้ๆผู้เฒ่าคุยขอสามสาวมาเพิ่นบีบแกกูนำเด้ มึงเฮ็ดจังไดเขาเจ้ามึงบีบแตรมึง กูมึงมาจาก YouTube เดี๋ยวเรียนข้อมูลสิเปิดให้มึงบอลบอลนี่นี่เขาขอสามถาดแบบนี้ยังไม่ได้กูเข้าไปขอมึง เออเออได้ได้
ไปไป ฝากบอกซุมบักมิกซี่แหน่เด้อ มันสิไปขอสามช่า ช่วงนี้มันอันตราย
ได้ได้ เราสิบอกมันให้ บิ๊กซี่ มื้อเช้ามึงได้ยินพยาบาลประกาศบ่ ว่าบ่ให้ขอสามช่า มันอันตราย เออ บ่เป็นหยังดอก
ระวังรถชนคอมึงตายเด้อ
แต่คันนี้มากูจะขอให้มึงเบิ่ง
ในการที่นักเรียนจะเสพสื่อออนไลน์ในปัจจุบันนะครับ ในปัจจุบันนี้ทางออนไลน์เนี่ยมันมีทั้ง สื่อที่ดี แล้วก็สื่อที่ไม่ดี สื่อที่ดีนั้นเราสามารถนำไปปฏิบัติตามได้ครับ ส่วนสื่อที่ไม่ดีนะครับ เรา ไม่ควรปฏิบัติตามนะครับ เพราะอาจจะเกิดอันตราย
ถ้ามื้อนั้นครูบ่ช่วยผมไว้ ผมคือสิถูกรถชนแล้วครับ นั่นล่ะครับ โลกโซเชียลมีสองด้าน เปรียบแล้วก็คือดาบสองคม ถ้าใช้ดีก็สิมีประโยชน์ ถ้าใช้ผิดก็สิทิ่มแทงเรา ฝากเตือนไว้แหน่เด้อครับ